หลวงพ่อกลั่นท่านเชี่ยวชาญวิชาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวิชาฟันดาบหรือต่อสู้ด้วยเพลงอาวุธแบบโบราณและยังมีวิชาด้านอื่นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกมาก
หลวงพ่อกันที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณเลยก็เป็นวิชาชาตรี เคยเรียนวิชาชาตรีจากหลวงพ่อเฉลิมซึ่งเป็นเป็น
ว้าว
บุคคล ชั้นที่สามของวัดพระญาตินอกจากหลวงพ่อกันอาจารย์เภาขาวแล้วก็หลวงพ่อเฉลิมเนี่ย เหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้า
ก็คือเหรียญนิยม
เหรียญที่นิยมที่สุดในประเทศตอนนี้
อืมครับ
นะครับ
เราเจอกับตัวเองไงพอเจอกับตัวเองเสร็จปุ๊บเราเริ่มมีความศรัทธามากขึ้นมากขึ้นหลวงพ่อกันก็น่าจะเห็นนั่นแหละเขาก็เลยคุ้มครองเราด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
แน่นอนครับ อาจารย์ของหลวงปู่ดู่ที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินถึงขั้นเขาเชื่อว่าจิตวิญญาณของท่าน ยังอยู่อยู่เลยนะฮะ เพราะอะไรฮะเป็นเกจิผู้เรื่องชื่อเรื่องอำนาจจิตเหรียญของท่านนั้นนะฮะขึ้นชื่อเรื่องความสุดยอดเหรียญรุ่นแรกของท่านปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้รับการจัดอยู่ในเบญจภาคีพระเหรียญราคาค่านิยมสูงหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
เรากำลังพูดถึงหลวงพ่อกันธรรมโชติวันนี้เราจะไปมูหลวงพ่อกันธรรมโชติอยุธยา
พี่ณรงค์ครับผมมีความสงสัยครับ อย่างวัดพญาติการามเนี่ยอย่างชื่อนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
วัดพระญาติการามเนี่ยความหมายของคำว่าพระญาติในที่นี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ญาติของพระนะ แต่เป็นญาติของพระมหากษัตริย์
อืม
สมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
นะครับวัดนี้สร้างประมาณที่อยู่ในทะเบียนวัดเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ก็สี่ร้อยกว่าปีแล้ว
ก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบสี่
สี่ร้อยห้าสิบปี
ปี
วัดพระยาติการามตั้งอยู่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่เดิมมีชื่อว่าวัดพระญาติหรือวัดพบญาติเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตำนานเล่าขานกันว่าเดิมทีพื้นที่แห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่มีหญิงสาวหน้าตาผิวพรรณสวยงามอยู่คนหนึ่งต่อมาพระเจ้าแผ่นดินได้เสด็จมาเยี่ยมราษฎรแล้วทรงทราบว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวสวยงามก็ทรงขอให้เข้าวังไปเป็นพระมเหสีเมื่อเป็นพระมเหสีแล้วได้เสด็จมาเยี่ยมญาติที่วัดแห่งนี้จึงเป็นที่มาของชื่อวัดพบญาติและต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระยาติการามมาจนถึงทุกวันนี้
กรุงแตกครั้งที่สองเนี่ยบริเวณนี้วัดจะล้างหมด
อืมครับ
จะไม่มีคนอยู่ อ่าเพราะว่าพม่าเข้ามาเนี่ยคนต้องอพยพหนี
ครับ
วัดนี้ก็ล้างมาจน จนถึงยุคหลวงพ่อกัน
ครับ
ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย กว่าๆหลวงพ่อกันธรรมโชติเนี่ยองค์องค์กลางเนี่ยนะ
ครับ
ท่านบวชท่านเกิด สองพันสามร้อยเก้าสิบ
ครับ
แล้วท่านบวชอายุ ยี่สิบเจ็ด นะฮะจากคำบอกเล่าต่อกันมาก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด แล้วนอกนั้นก็ออกธุดงค์ไปก็คิดว่าท่านมาอยู่เนี่ยประมาณ สองพัน น่าจะประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่า
หลวงพ่อกลั่นท่านสนใจวิชาเสกหมากเสกใบพลูเสกปูนคาดคอ หรือจะเสกปูนเสกน้ำอาพัดน้ำลายกลืน